สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดกันเรื่องเกี่ยวกับเมื่อวานเราไลฟ์สดไปนะครับเกี่ยวกับ สำหรับคุณชัยแทนนะครับสำหรับบุคคลที่ อยู่ต่างประเทศแล้วก็บอกคุณชัยเนี่ย สามีเรียกร้องสิทธินะครับแล้วก็ขอขึ้นศาลที่ต่างประเทศมันได้หรือเปล่าบางคนไทยบอกว่ามันไม่ได้นะอันนี้คือประเทศไทยอันนี้ผมเชิญคุณอำนาจมาพูดคุยครับสวัสดีครับคุณอำนาจครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณชัย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
โอเคตอนนี้ได้ยินครับอ่ะ
ครับผมอ่า
คือเมื่อวานผมไลฟ์สดกันเรื่องเกี่ยวกับที่ต่างประเทศเพราะว่ามีหลายๆคนที่ต่างประเทศเนี่ยขึ้นศาลแล้วสามีเขาโอนเงินไปให้ที่ประเทศไทยนะครับพอหย่าร้างอ่ะอยู่กันสิบกว่าปีพอหย่าร้างปุ๊บเนี่ยเรียกสิทธิของเงินคืนคือเขาเอา
อ่าครับ ครับ อ่า ใช่ใช่
statement ที่เขาการโอนเงินไปที่ประเทศไทยเนี่ยครับผมเนาะเขาขอคืนหมดเลยอันเนี้ยของต่างประเทศมันได้คืน
ใช่ ครับผม
แต่ปัญหาประเทศไทยมันด้วยความเสน่หาก็ว่ากันไปเดี๋ยวอธิบาย
ครับ
เอฟ ซีฟังหน่อยว่าประเทศไทยเป็นไงบ้าง
อ่า